โอ้ย นี่นะวันนี้นะเราเนี่ยเล่นรูบิกทั้งวันเลยนะเพราะว่าเรามีความฝัน เราน่ะอยากจะเป็นแชมป์รูบิกคนต่อไปของโลกใบนี้เลยนะไม่ใช่ประเทศไม่ใช่จะพูดประเทศ แต่เราจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยต่างหาก <laughs> เฮ้ยทุกคน ทำไมจู่ๆรูบิกของเรามันก็สั่นนะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยข้าอยู่ดีๆของข้าอย่ามาจับข้าบิดซ้ายบิดขวานี่ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ยอืมใครนะ ใคร อ๋อ อ๋อ นี่เอง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยที่เราก็อุตส่าห์หนีจากผีชักโครกนะกะว่าจะมาเล่นรูบิกมันน่าจะเป็นผีรูบิกสิแต่ทำไมกลายเป็นผีชักโครกไม่ได้เนี่ยเฮ้ยทำไงดีอะ งั้นเราว่านะ วิ่งดิวิ่งหนีดีกว่า อ้าว
จะหนีไปไหนมานี่ดูนี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เราไปที่เต่า เราไปที่เต่า เราไปที่เต่า
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ โอ้น่า เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนแล้วโอ้ยอยู่นี่โอ้ย
ทุกคนเอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะมันมีรูบิกอันนึงนี่นะตอนรูบิกไอตอนผีชักโครกนี่ออกมาก็ออกมาจากรูบิก งั้นทำเหมือนจับโปเกมอนแล้วกันไปเลยฉันเลือกนาย
โอ้ยจะหนีไปไหน มานี่ อะไรเนี่ย
เฮ้ยทุกคนเรากำจัดผีชักโครกได้แล้วโอ้ my god เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยโอ้ย ดูดิ จำก็เดิมอีก <laughs> ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกมาให้ข้ากินซะดีๆเอาลงชักโครกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนนะเราว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ผีชักโครกดูเปลี่ยนไปอ่ะมันต้องเก่งขึ้นแน่เลยเนี่ย ทำไงดีเนี่ยทุกคนดูสิเฮ้ยนี่มันกลายเป็นผีชักโครกรูบิกแล้วนี่ทุกคน อยู่ไม่ได้แล้ว
มาลงชักโครกซะดีๆ
ทำไงดีเนี่ยทุกคน วิธีจัดการไม่แค่วิธีเดียวหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดหยุดแล้วหยุดแล้ว
แต่เมื่อกี้อะไรออกเดี๋ยวเรามาหนึ่ง
ทำไมเนี่ย เอา ให้เรารออย่างนี้ได้ไง เราเมื่อไรจะมาเนี่ย
นี่ไงวิธีที่จะกำจัดผีโถส้วมเฮ้ย
อ่ากลับกินซะดีๆโอ๊ย
เฮ้ย นี่ อ่า
ทำอะไรข้าเนี่ยโอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ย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  อ๋อ
เฮ้ย
น้ำม่วงอีกแล้วเหรอ อ๋อแต่จะว่าไป
เฮ้ย
มันก็อร่อยดีนะเนี่ย
เฮ้ย ผีชักโครกรูบิกไม่กลัวน้ำม่วงอีกต่อไป แล้วเราจะต้องทำยังไงเนี่ย วิ่งหนีแล้วเนี่ยก็ต้องวิ่งแหละ
โอ้ยที่ไหนอ๋อแกไม่รู้ซะแล้วข้าอัปเกรดมาดูสีสิ ไม่รอดหรอกมานี่
ทำไงดีอ่ะ เฮ้ย รู้แล้วเราต้องทำให้ผีชักโครกส้วมตัน แต่ทำยังไงดีเนี่ยเอ้ย บ้านเรามีรูบิกอยู่นี่นะเอามาใส่ส้วมเลยดีกว่า
ไอ้ โอ้ยหนาม่วงไปไหนแล้วล่ะ มานี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
รอบนี้ไม่มีน้ำม่วงหรอกนะ
อะไรเนี่ย
มีแต่รูบิกใส่เข้าไปให้ส้วมตันเฮ้ย
โอ้ยยังไม่เข็ดอีกเหรอรูบิกเนี่ยมาเลย
เฮ้ย นี่ใส่เข้าไปเลยไม่รู้นะว่าจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยยังไม่หมดอีก
เยอะเนี่ยโอ้ย โอ้แถมด้วยนะเนี่ย
โอ้ย ผมใส่ไม่พอเรายังมีอีกลูกนึง
นิดหน่อย <laughs> มาเลยมีอะไรอีก
นี่ ลูกใหญ่ขึ้น
โอ้ โอ้ย ปุ๊บ โอ้ ลูกใหญ่ไปหน่อยแต่ก็ โอ้ยสบายมาก <laughs> จะลูกเล็กลูกใหญ่ข้าก็ไม่กลัวหรอก มีอีกไหม <laughs> มา
เฮ้ย นี่ไงบอกเลยลูกลูกสุดท้ายเนี่ยได้ผลแน่นี่รูบิกยักษ์ เฮ้ยเริ่มเลย นี่ต้องเจอนี่เลยรูบิกยักษ์ส้วมตันเอ้ย เอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้ ผีชักโครกรูบิก หายไปแล้วทุกคนโอ้ยรอดตายแล้วโอ้ยวันนี้นี่เหนื่อยมากเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยเอาตัวรอดจากผีชักโครกคนเดียวโฟกัสก็ไม่อยู่เนี่ยโอ้ย ฟิล์มว่านะฟิล์มต้องกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วล่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ฟิล์มด้วยเพราะว่าฟิล์มวิ่งเหนื่อยมากเลยต้องการกำลังใจของทุกคน พี่ไปแล้วทุกคน เก็บไว้ด้วยนะทุกคนเก็บไว้ด้วยนะไปละ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน